โครงการก่อสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงขณะนี้อยู่ระหว่างการของงบประมาณเพื่อออกแบบก่อสร้าง ซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมั่นใจว่า โครงการดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่
นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการก่อสร้างกระเช้าสำหรับท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการของงบประมาณเพื่อการออกแบบก่อสร้างจำนวน 28 ล้านบาทคาดว่าใช้เวลาออกแบบประมาณ 3 เดือนซึ่งแบบก่อสร้างดังกล่าวจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำไปใช้ประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไป
เคยเห็นแบบเมื่อก่อนนะคะพอดีฉันก็ไม่ได้ ติดตามมานานนะเพราะว่าเขามีสองทางทางขึ้นก็ขึ้นไปอย่างเดิมคนที่ยังอยากเดินอยากอะไรออกกำลังกายก็ขึ้นได้และด้านหลังก็จะเป็นด้านของกระเช้าอ่ะ ทุกอย่างอ่ะพี่เป็นเขตอุทยานเนาะเพราะฉะนั้นเวลาการปรับปรุงหรือทำอะไรก็อยู่ในขอบเขตของอุทยานก็ต้องคอยระวังเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะอะไรต่างก็อยู่ที่การเดิมดำเนินงานด้วยเนาะว่าถ้าสำนักงบเขาอนุมัติงบให้ทางจังหวัดได้ออกแบบก็คุยกันอยู่กับรองผู้ว่าเมื่อวานเหมือนกันบอกว่าก็ถ้าจะออกแบบก็คงประมาณ3 เดือนแล้วส่งเข้าไปที่ EIA จะไม่รู้ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องไปผ่านสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติด้วยไม่ทราบว่าทางกระทรวงทรัพย์ใช้เวลาเท่าไหร่ค่ะติดตามต่อ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าจากการรับฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยในการดำเนินโครงการดังกล่าวโดยจะเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกในการเดินทางขึ้นภูกระดึงด้วยวิธีปกติอีกทั้งเป็นการขยายโอกาสในการประกอบอาชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นอีกด้วยมาริชโยรายงาน